เรื่องน่ารู้อิสราเอล ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์นับพันปี ขณะที่สถานการณ์ในประเทศอิสราเอลกำลังร้อนแรงจากการโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาส จนกลายเป็นสงครามในชั่วข้ามคืน ในอีกมุมหนึ่งอิสราเอลก็เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายพันปี ดินแดนแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ ไอริสจะพาไปรู้จักประเทศอิสราเอลให้มากขึ้น อิสราเอลมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า รัฐอิสราเอล เป็นประเทศในตะวันออกกลาง และเอเชียตะวันตกเฉียงใต้บนชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และชายฝั่งเหนือของทะเลแดง มีเขตแดนทางบกติดต่อกับประเทศเลบานอนทางทิศเหนือ ประเทศซีเรียทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ประเทศจอร์แดนทางทิศตะวันออก ประเทศอิสราเอลคือดินแดนที่เป็นแหล่งกำเนิดชนชาติยิว ซึ่งมีชื่อเรียกว่าเอเรซอิสราเอล อันเป็นที่เกิดของประวัติศาสตร์ยาวนานของชาติ โดยที่ช่วง หนึ่งพัน ปีแรกได้มีการจารึกไว้ในคัมภีร์ไบเบิล ว่าที่นั่นเป็นจุดเริ่มของเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ศาสนา และเชื้อชาติ รวมถึงการตั้งถิ่นฐานของชาวยิว ดำเนินต่อกันมานานนับศตวรรษ แม้ว่าในภายหลังชาวยิวส่วนใหญ่จะถูกเนรเทศออกจากดินแดนแห่งนี้ก็ตาม แต่ชาวยิวที่กระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆ ก็ไม่เคยลืมความผูกพันที่มีต่อดินแดนแห่งนี้ และเมื่อมีการสถาปนาประเทศอิสราเอลขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด อิสรภาพของชาวยิวที่สูญหายไปกว่า สองพัน ปี จึงได้กลับคืนมา ด้วยเหตุนี้ โบราณคดีในอิสราเอลจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เชื่อมโยงเรื่องราวในอดีตและปัจจุบันของประเทศนี้ โดยได้มีการขุดพบโบราณสถานกว่า สามพันห้าร้อย แห่ง ที่มีอายุย้อนไปหลายพันปี สิ่งต่างๆที่ค้นพบยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างชนชาติยิวและดินแดนอิสราเอลที่มีมายาวนาน ซึ่งนั่นรวมถึงคอกสัตว์ของพระเจ้าโซโลมอนในเมกิดโด บ้านเรือนของยิวในเมืองของกษัตริย์เดวิด สถานที่อาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มาซาดา โบสถ์ยิวจำนวนมาก และม้วนอักขระโบราณจากทะเลสาบเดดซี การขุดค้นโบราณสถานยังได้แสดงให้เห็นถึงร่องรอยของอารยธรรมอื่นๆ ที่เข้ามาในดินแดนแห่งนี้เป็นเวลานับร้อยๆปี สิ่งที่ค้นพบได้รับการจดบันทึกไว้ ส่วนโบราณสถานได้รับการอนุรักษ์และทำเครื่องหมายไว้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักวิชาการและผู้มาเยี่ยมชม ประเทศอิสราเอลจึงมีวัฒนธรรมทั้งเก่าและใหม่ผสมผสานกัน กล่าวคือ วัฒนธรรมโบราณของยิวที่เก่าแก่กว่า สี่พัน ปี และวัฒนธรรมใหม่ที่เกิดจากการหลั่งไหลของชาวยิวจากทั่วโลกที่กลับเข้าไปตั้งถิ่นฐานในอิสราเอล หลายคนอาจมีความสงสัยว่าเมืองหลวงของอิสราเอลคือ กรุงเทลอาวีฟหรือเยรูซาเล็มกันแน่ กรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกากระทรวงการต่างประเทศ ระบุว่ากรุงเทลอาวีฟเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล แม้จะไม่ได้รับการรับรองจากนานาชาติ ด้วยกรณีพิพาทในเรื่องของดินแดนและเชื้อชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง ในขณะที่เยรูซาเล็มเป็นเมืองที่มีความสำคัญและเก่าแก่ ตลอดจนมีประเด็นขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ ซึ่งต่างฝ่ายต่างบอกว่าเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของทั้งสองรัฐ โดยอ้างอิงถึงสถานที่สำคัญของศาสนายูดาห์และศาสนาอิสลาม ที่ตั้งอยู่ในเขตเยรูซาเล็มทั้งคู่ และกลายเป็นปัญหาทางการเมืองที่ยังคงยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบัน ชาวอิสราเอลมีหลายชาติพันธุ์ ทั้งชาวยิวและชนอาหรับพื้นเมือง รวมทั้งชาวยิวที่อพยพมาจากยุโรป แอฟริกา เอเชีย และประเทศตะวันออกกลางอื่นๆ ประชากรส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ๆ อาทิ เทลอาวีฟ เยรูซาเล็ม และไฮฟา ที่เหลือกระจัดกระจายตามพื้นที่การเกษตรทั่วประเทศ ชาวอิสราเอลนับถือศาสนายูดาห์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ ขณะที่ภาษาราชการคือ ภาษาฮีบรู ลักษณะภูมิประเทศค่อนข้างหลากหลาย โดยมีทั้งที่ราบชายฝั่งทะเล หุบเขาเทือกเขา และทะเลทราย ทะเลสาบเดดซี บริเวณภาคใต้ถือว่าเป็นจุดที่อยู่ต่ำสุดของโลก อิสราเอลนอกจากจะเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์เก่าแก่แห่งหนึ่งของโลกแล้ว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็น เมืองเทลอาวีฟ เมืองท่าที่มีความสำคัญของอิสราเอล ผู้คนตลอดจนอาคารบ้านเรือนที่นี่ดูโอ่อ่า ทันสมัย และสะอาดตา ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร บาร์ และห้างสรรพสินค้าต่างๆ ตลอดจนผู้คนที่นี่ค่อนข้างมีความหลากหลาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวยิวที่ย้ายกลับมาจากที่ต่างๆ ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้กับเมืองเทลอาวีฟ ในแง่ของการผสมผสานวัฒนธรรมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมืองเยรูซาเล็ม เมืองสำคัญของอิสราเอล เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ในฐานะดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันเป็นต้นกำเนิดของทุกอย่าง เหตุการณ์สำคัญในพระคัมภีร์ถูกจารึกไว้ว่าเกิดขึ้นที่นี่ อีกทั้งชาวมุสลิมเชื่อว่าเป็นเมืองที่นบีมูฮัมหมัดถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์ และชาวยิวก็ถือว่าเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเช่นกัน นั่นจึงทำให้เมืองเยรูซาเล็มมีความสำคัญยิ่งสำหรับทุกคนในอิสราเอล ภายในเมืองเยรูซาเล็มยังมีศาสนสถานต่างๆ เช่นกำแพงร้องไห้ เป็นกำแพงสูงตระหง่านทางทิศตะวันตกของเนินพระวิหาร ซึ่งเป็นที่ตั้งของโดมครอบหิน กำแพงร้องไห้นี้เป็นสัญลักษณ์ของการที่คนอิสราเอลได้หวนคืนสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิว และยังเป็นที่นมัสการและอธิษฐานภาวนาสำหรับบุคคลทั่วไป โบสถ์แห่งสุสานศักดิ์สิทธิ์ ตั้งอยู่ในย่านคริสเตียนของเมืองเยรูซาเล็ม โดยโบสถ์แห่งนี้เป็นสถานที่ตรึงกางเขน การฝังศพ และการคืนพระชนม์ของพระเยซู เป็นสถานที่แสวงบุญที่สำคัญสำหรับชาวคริสต์ทั่วโลก มัสยิดอัลอักซอ โดมสีทองอันเป็นสัญลักษณ์แห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญ เพราะหินด้านบนนั้นเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่ศาสนามูฮัมหมัดเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เพื่อเผชิญหน้ากับพระเจ้า สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานทางศาสนา ทั้งคริสต์ อิสลาม และยูดาห์ อันอบอวลไปด้วยวัฒนธรรมทางศาสนาที่แตกต่างกันมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทะเลสาบเดดซี จุดเด่นทางภูมิศาสตร์ของอิสราเอล ที่มีทั้งทะเลทราย ภูเขา ทะเลสาบ และชายหาด จึงทำให้มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจ หนึ่งในนั้นต้องมีทะเลสาบเดดซี ทะเลสาบที่มีความเข้มข้นของเกลือสูงมาก จนมีชื่อเสียงเป็นที่ล่ำลือว่าสามารถลอยตัวอยู่ได้โดยไม่มีวันจม ไม่ว่าจะน้ำหนักน้อยหรือมากขนาดไหน นั่นเป็นเพราะน้ำในทะเลสาบมีความหนาแน่นมากกว่าร่างกายของเรานั่นเอง ทะเลเดดซี ตั้งอยู่ตรงเขตแดนประเทศจอร์แดนและอิสราเอล กำเนิดมาจากแม่น้ำจอร์แดน เป็นสายหลัก ไหลมายังพื้นที่ของทะเลเดดซี ทะเลสาบกาลิลี ทะเลสาบที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับพระเยซู ทรงแสดงปาฏิหาริย์ในพระคัมภีร์ เช่นการเดินบนน้ำ การฝ่าพายุในทะเลสาบกาลิลี และคำสอนต่างๆ ป้อมปราสาทมาซาดา ป้อมปราการที่อยู่กลางทะเลทรายยูเดีย อายุกว่า สองพัน ปี ใช้เวลาก่อสร้างกว่า เจ็ด ปี อยู่บนยอดเขาสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เหนือทะเลสาบเดดซี ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี คศสองพันหนึ่ง เปรียบดั่งเป็นสัญลักษณ์ยิ่งใหญ่ของชาวยิว ในฐานะที่มั่นสุดท้ายที่ชาวยิวใช้เป็นที่ต่อต้านการรุกรานของโรมัน มีลักษณะเป็นภูเขาสลับซับซ้อน บวกกับภูมิทัศน์รอบด้านที่ดูแปลกตา มองออกไปเบื้องหน้าไกลๆจะเห็นทะเลสาบเดดซี สำหรับวันนี้ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของไอริสด้วยนะคะ